อ่ะก็ต้องขอโทษตัว iPad mini แล้วกันนะ เฮ้ย เราดูถูกมันว่ะ เราดูถูกมันจริงๆ มันโอเคอ่ะ คือเราสรุปได้อย่างนี้เลยนะ iPad เนี่ยวาดรูปดี ดีมากนะครับ สวัสดีครับโอ้ครูออมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูออมมีอะไรจะอวดนะนี่เลยนะ เดี๋ยวมา unbox กันดีกว่านะว่าครูออมซื้ออะไรมานะครับ อ่า แกะมากัน ความตื่นเต้นนะครับ แกะมา แกะมา อ่า น่าจะเดากันออกแล้ว เห็นเคสแล้วนะ เห็นเคสน่าจะเดากันออกแล้วนะครับ iPad mini หก ครับ เป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ อันนี้บอกไว้เกิดว่าซื้อเป็นมือสองมานะครับ นี่มี Apple Pencil ให้ด้วย คือซื้อรวมกันประมาณ หมื่นแปดพัน สวัสดีนี่ สวัสดีมา ข้างในมีอะไรบ้างนะ ข้างในตรงนี้จะมีคู่มือตัวชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์นะครับและไม่ใช้หรอก มีเยอะนะ เก็บไว้เงี้ยแหละ ไว้เผื่อขายต่อ ต้องบอกไว้ก่อน ถ้าตัวธรรมดาเนี่ยจะประมาณ หกสิบสี่ กิกอะแต่ตัวตัวเนี้ยถ้าเกิดเป็นมือหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย โดย Spec ของเขานะครับ นี่ก็เป็น เอ สิบห้า Bionic นะครับ คือมันแรงนะครับ มันมันเล่นเกมได้ทุกเกมของ Android ของ iPhone อ่ะ คือเล่นเล่นได้ทุกเกม กล้าบอกเลยนะครับ Genshin ก็เล่นได้ อะไรก็เล่นได้นะครับ น่าจะเป็นเครื่องเขาบอกว่าเป็นเครื่องเล่นเกมที่ดีที่สุดแล้ว แท็บเล็ตเครื่องเล่นเกมที่ดีที่สุด สภาพก็ค่อนข้างใหม่นะ ดูจากรูปร่างเนี่ย ดูจากขอบ ดูจากอะไรเนี่ย จอภาพเนี่ย แปดจุดสาม นิ้ว ใหญ่นะ เทียบกับมือถือเนี่ย เห็นป่ะ ก็คือใหญ่กว่ามือถือเยอะนะครับ ถ้าไว้ดูหนังอะไรเงี้ยเต็มตากว่าเยอะ กล้องข้างหลังนะครับ เป็นกล้องมีความละเอียด สิบสอง ล้าน นี่ ตรงเนี้ยก็เอาไปใช้ถ่ายรูปได้ระดับหนึ่งนะครับ กล้องหน้า กล้องหน้าตรงเนี้ยก็ สิบสอง ล้านนะครับ เป็น iPad สำหรับเอาไว้เรียน เอาไว้ทำอะไรได้ ไว้จดทั่วๆไปได้นะครับ ลำโพงสตูดิโอแนวนอนนะครับ น่าจะเป็นแนวนี้ นี่สตูดิโอด้านสองข้าง พอร์ตเนี้ยเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี ความจุ สองห้าหก นะ เป็น Wi-Fi นะครับ โม้กันว่าถ้าใช้งานทั่วไปได้ถึง สิบ ชั่วโมงอะนะ ส่วนน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่มัน สองร้อยเก้าสิบสาม กรัม ตีไว้ สามร้อย กรัมก็ได้ หนักพอๆกับอะไรหนักหนักพอหนักกว่ามือถืออะพอๆมือถือเครื่องเนี้ย มี Touch ID นะครับ นี่สี Space Gray นะครับ iOS ที่ให้มาจะเป็น iOS สิบห้า มีประกันนะครับที่ให้มาตัวเครื่องปีหนึ่งนะ ถ้าซื้อเพิ่มก็ซื้อไปนะครับ แต่ต้องซื้อตั้งแต่ครึ่งปีแรกนะครับ แต่แต่เราหลักๆเนี่ยเราซื้อมาเพื่ออะไรรู้ไหมนะครับ ถ้าครูออม ถ้าขึ้นชื่อว่าครูออมคือซื้อมาเพื่อรีวิวการใช้วาดรูปครับนอกสถานที่นะ
おはよう。おはよう。学校。おはよう。
คือข้อดีคือมันสามารถพกหยิบแล้ววาดได้เลย นี่คือความเจ๋งของมันนะครับ คือความแบบทีเนี้ยบางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดเราทำงานจริงทำงานหนักๆเนี่ย iPad mini เนี่ยด้วยความที่มันตัวเล็กนะแต่คนบางคนอาจจะลืมไปว่าไอ้ความตัวเล็กของมันเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันมีแรมสี่กิกตัวเนี้ยแรงกว่านะครับแรงกว่า iPad Pro สองพันสิบแปด อีก แล้วก็แรงกว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย อย่างตัวเนี้ยมันแรมสี่กิกใช่ไหมเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเวลาเราสร้างกระดาษ เอ สี่ นะครับนี่นะเดี๋ยวจะสร้าง เอ สี่ นี่ให้ดู จะมาดูว่าไอ้ตัว Procreate เนี่ยถ้าเป็น เอ สี่ นะครับมันจะสร้าง layer ได้เท่าไหร่ มันบอกเลยนะครับว่ามันสามารถสร้างได้ ห้าสิบเจ็ด layer นี่ ห้าสิบเจ็ด layer สามร้อย ดี พี ไอ ห้าสิบเจ็ด layer แล้ว iPad ตัวใหญ่ล่ะ แล้วพี่ใหญ่เราจะสร้างได้กี่ layer สร้างได้เท่ากันเลยครับ ห้าสิบเจ็ด layer ถามว่า ห้าสิบเจ็ด layer มันน้อยไหมหรือเยอะไหมนะ เอาจริงๆน้อยนะน้อย แต่แต่ว่ามันมันไอ layer นี่มันไม่ได้เป็นตัวแสดงความแรงนะ มันมันมันคือแรมเฉย เป็นสมุดสเก็ตงานที่ดี สเก็ตแบบเอาเอาไอเดีย Spec มันไม่ค่อยมันไม่เป็นปัญหาเรื่องเรื่องการทำงานอยู่แล้วครับ มันมีแค่เรื่องของขนาดเฉยๆว่าขนาดมันค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบปกติทำงานผ่านมือถือนะ จบเลยครับไอเนี้ยดีดีกว่าเลยมันใหญ่กว่ามือถือนึกออกว่าไม่ไม่รู้สึกเมื่อย ไม่เมื่อยไอเนี้ยเกิดมาเพื่อถือวาดเนี่ยเพื่อแบบสเก็ตเร็วๆอย่างเงี้ย ตอนนี้ใช้ iPad mini มาได้สักระยะแล้วนะครับ เริ่มเริ่มจะรู้รู้สึกได้แล้วว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้พกบ่อยมากนะครับ ใช้แทนมือถือได้เลย เพราะว่าขนาดมันเล็ก วันนี้มา test การเล่น Genshin นะครับ มันมีคนเคยโมว่าเป็นเครื่องเล่นเกมที่ดีที่สุดทีนี้จะปรับสุดให้ดูเลยปกติปรับเป็น หกสิบ frame rate นะเวลาเล่น ถ้าเป็นมือถือ หกสิบ นะขึ้นเต็มเลย ตรงนี้จะเป็นการ render อ่ะผมปรับ render เป็นสูงเลยกัน การ render เนี่ยจะทำให้กินพื้นที่เยอะ ผมว่าอันนี้กำลังดีนะครับ มันจะได้ไม่ไม่กินแบตมากนะครับ อย่างเงี้ยคือคือน่าจะดีสุดเลย เพราะคุณภาพเงาอะไรโอเค bloom เปิดทุกอย่างเปิดสูง แต่ว่าครูครูออมยังไม่เปิด motion blur นะโชว์เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์กดเต็มที่ไม่มีกระตุกเลยนะครับ นี่เห็นไหมถ้ำเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เยอะ เห็นไหมครับหมุนไม่กระตุกเลย
念の表。
โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราอวยไปเยอะแล้ว มันอวยเยอะจนเกินไปแล้วนะครับ เราพูดจุดอ่อนหลักๆหลักๆของ iPad mini ก่อนดีกว่านะสำหรับนักวาดสำหรับสายวาดนะ ทีนี้จุดอ่อนใหญ่ๆในการวาดรูปคืออะไรนะครับ จุดอ่อนใหญ่ๆคือการแบ่งจอครับ สมมติเราแบ่งจอใช่ไหมเราเข้า Pinterest นะครับ มันค่อนข้างค่อนข้างอัตคัดมากเลยครับ อัตคัดแบบสุดๆเลยนะครับ มันมันทำได้นะ แต่มันอัตคัดมากเห็นไหม เนี่ยคือปัญหาคือมันเล็ก มันค่อนข้างเล็กเล็กมากเลยนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่จะใช้เนี่ยมาเปิดเปิด reference วาดๆเนี่ยทำได้ทำได้แบบแนะนำว่าให้คุณใช้คู่กับมือถือดีกว่า ให้คุณใช้มือถือเนี่ยเปิด reference นะครับ เปิดอย่างเงี้ย แล้วก็ดูดู reference เราจะได้วาดไว้เต็มเต็มจออย่างเงี้ยมากกว่า หรือแบบเต็มเต็มอ่ะ เต็มเต็มปากเต็มคำมากกว่านะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดเนี่ยมือถือเนี่ยวางไว้ใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะวาดแบบ อ่า เห็นป่ะ วาดแบบเต็มๆเลยนะ มันจะได้ไม่ต้องมากวนนะครับ นี่คือหนึ่งในจุดอ่อนนะของการใช้ iPad mini นะครับ ก็คือเรื่องของการแบ่งจอว่ามันค่อนข้างจะอัตคัด แต่ถ้าคุณมีคุณแก้ไขด้วยการคุณคุณต้องใช้มือถือช่วยนะครับลง clipstudio ได้เร็วด้วย clipstudio ก็ทำงานได้ดี แต่ clipstudio เนี่ยเป็นโปรแกรมที่จบจบเนี่ยจบจบไม่ได้จบไม่ได้แบบเป็น final นะ คือชิบหายสุดแล้ว เพราะว่าดูดิ interface นี่ครูออมพยายามอย่างเต็มที่นะที่ที่จะลดขนาด interface ของ clipstudio ให้มันให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะ ปกติคนก็ไม่ค่อยซื้อไอ้ไอ้นี่มาวาดรูปอยู่แล้วครับ แต่แต่ว่าในคลิปนี้จะบอกว่ามันวาดได้นะเว้ย แล้วมันก็วาดได้ดีด้วยนะ มันไม่ได้วาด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 ได้ห่วยนะ
ตอนนี้ครูออมมา กินอาหารข้างนอกนะครับที่เซ็นทรัลนะครับ ก็เนี่ยจะโชว์ให้ดูว่า <laughs> ไอตัว iPad ตัวนี้นะเป็น iPad ที่อ่านการ์ตูนได้ดี นอกสถานที่ได้ดีนะเนี่ยแล้วมันมันถือมือเดียวนี่ได้ นี่ขนาดถ่ายรีวิวแล้วเนี่ยตัวหนังสือถือว่าอ่านได้นะ
แต่ทีนี้มันปัญหามันคืออะไรนะ ปัญหาคือเนี่ยเห็นไหมเวลาเลื่อนเร็วๆเนี่ยมันมันไม่เนียนตาครับ นี่ปัญหาใหญ่เลยนะ มันจะต้องค่อยเลื่อนอะอย่างเงี้ย เนื่องจากว่ามันเป็น หกสิบ เฟรมนะ แล้วก็มีอีกปัญหาหนึ่งปัญหา jelly scrolling นั่นก็คือเวลาที่มันแบบขยับเนี่ยเร็วๆเนี่ย ถ้าเป็นพวกเทคเนี่ยมันจะกลายเป็นวุ้นนะ คือมันจะเด้งซ้ายเด้งขวา จอเวลาเลื่อนเร็วๆนะ เนี่ยเห็นป่ะ ลายลายตามากนะ แค่แค่เลื่อนเบาๆเนี่ยก็รู้สึก บางคนบอกว่าแยกไม่ออกระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กับ หกสิบ เฮิร์ตซ์เมื่อก่อนครูก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ เอ้ยมันแยกไม่ออกหรอก แต่พอมาใช้จริงอ่ะแยกออกนะ อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบแล้วกัน อันนี้เปรียบเทียบกับ iPad Pro นะ คุณดูว่า เห็นไหม รู้สึกไหม เนี่ยสังเกตว่าตอนเลื่อนมันมันไม่แบบมันไม่เป็น motion blur อะนึกว่าจะความหมายของ motion blur ป่ะ อ่ะอันนี้เป็นข้อสังเกตข้อหนึ่งสำหรับเรื่องของการใช้ตัว iPad mini นะครับ นี่คือกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าที่ปกติพกครูออมพกอยู่ประจำเลยนะครับ อันเนี้ยมันก็น้ำหนักไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ iPad mini นี่ mini ตัวนี้นะ อันแค่นี้เองนะที่เอาตัวแค่นี้เอง ปึ๊บ กระเป๋าไม่ตุงออกมาด้วยนะ พกเงี้ยตลอด พกไปไหนมาไหนด้วยนะ เวลาใช้ก็แค่ติดมา เนี่ยเห็นไหม power bank ก็ซื้ออันแค่เนี้ยเล็กๆ นี่คือเต็ม steam เลยมี power bank นะมีหูฟังนะครับนะเวลาใช้ก็อย่างที่บอกก็คือหยิบปุ๊บเนี่ยดึงมาได้เลย เสียบคืนเนี่ยดึงเสียบคืน สิ่งที่แบบครูออมโคตรชอบเลยนะ กับ iPad mini นะแบบโคตรชอบมากๆเลยนะ คือเรื่องของการใช้ Touch ID ครับ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย Touch ID เนี่ยเวลาเข้าเข้าเนี่ยมันจะต้องกด Touch ID ตรงนี้ใช่ไหมมันจะบอกเนี่ย Touch ID ตรงนี้นะเนี่ยเราขึ้นนะ เวลาที่ใช้แบบใช้แอป หรือแบบโหลดแอปมาเงี้ยโหลดเกม เกมโหลด TikTok โหลดอะไรพวกเนี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เรากดซื้อใช่ไหมเนี่ยมันสามารถใช้ Touch ID ไว้ซื้อ เนี่ยแล้วจบเลยเนี่ยจบเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะที่มันประทับใจแบบไม่น่าเชื่อ เรียกว่าไม่น่าเชื่อดีกว่า นั่นคือเรื่องของการใช้กล้องครับ คือกล้องตัวนี้ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะ มีคนที่ไปดูเคยไปดูรีวิวมาบอกว่ากล้องตัวนี้จบงานได้นะ อย่างเช่นบางทีครูออมถ่ายรูปเนี่ยเนี่ยสามารถทำเอามามาถ่ายรูปรีวิวสินค้าได้อย่างเงี้ยถ่ายได้นะเนี่ยถ่าย เนี่ยคือคือพูดง่ายคือกล้องของแท็บเล็ตปกติอ่ะมันไม่สามารถถ่ายได้เว้ย อันนี้เพิ่งซื้อมาให้แฟนเป็นของขวัญวันเกิดแฟน
君の虜になってしまえばきっと。
คือคือคนพกอ่ะสามารถหยิบมาแทนกล้องได้เลย บางทีเราเราก็เอามาถ่ายกระดานซูมเงี้ยปึ๊บถ่ายปึ๊บซูมดูเนี่ย ถ้าใครจะใช้ iPad mini นะ เอาไว้แบบสำหรับพวกจดบันทึกหรือไว้สำหรับพวก ทำเลคเชอร์เนี่ยก็เนี่ยทำอย่างนี้ได้นะ เพราะว่ากล้องมันละเอียดอยู่เห็นปะผมพูดถึงกล้องหน้าบ้าง คือกล้องหน้าเว้ย ถ่าย Full เอช ดี เว้ย เป็นเป็นกล้อง ultra wide เนี่ยกว้างเห็นครัวป่ะเนี่ยถ่าย Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้เว้ย เนี่ยประทับใจป่ะ แล้วเขาบอกว่าไมค์มันค่อนข้างดีด้วยนะ เดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ภาพชัดป่ะ อ่ะ ฟังเลยฟังเสียงนะ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรดี นี่ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับ ถ่ายงานดีมากเลย วิดีโอก็ถือว่าดีนะครับ คือมันเกิดมาเพื่อแบบเอามาเรียนออนไลน์ด้วยเอามาแบบใช้ประชุมใช้อะไรเงี้ย แล้วเสียงไมค์อ่ะดีมาก เรียกว่าดีดีเลยอ่ะ บางคนนะ ซื้อมาเพื่อใช้จดบันทึกใช่ไหมแบบบางเดินเลคเชอร์เงี้ยนะครับ ปกติที่ครูออมจะใช้แอปตัวนี้ครับในการจดบันทึกนะ ก็คือ Note one note นะแล้วก็สามารถเนี่ยเอามาใช้นะครับเนี่ย draw นะครับเนี่ยแล้วก็เอามาเรียนเนี่ยเรามีใช่ไหมเรียนเรามีอยู่ก็ วาดนะครับวาดตามเขาสมมตินะ นะครับเนี่ยถามว่าใช้จดบันทึกได้ไหมใช้เขียนเอามาเขียนปึ๊บปึ๊บหรือแบบใช้จดตรงนี้เรียกว่าซูม คือไม่คือถ้าเกิดมันวาดรูปได้นะ มันก็รู้ว่ามันก็จดบันทึกได้แหละอ่ะพูดอย่างนี้เลย คือใครที่ซื้อมาเพื่อจดบันทึกโดยเฉพาะครับ ไม่มีปัญหาเลยแม้แต่มิลเดียว work สุดๆนะครับ work สุดๆเลยนะกลัวจะถ่ายรูป insert photo ใน camera เนี่ยใช้ถ่ายถ่ายมาแบบมาจดเนี่ยอย่างที่บอกนะกล้องกล้องของมันอะดี ไม่ต้องกังวลเรื่องกล้องเลยนะครับ เรา crop นิดนึงแอบเห็นปะแล้วก็เขียนเขียนทับครูออมถือมามากกว่าสิบกว่านาทีแล้วนะ ไม่รู้สึกเมื่อยเลย ดังนั้นมาบอกไว้เลยว่าควักมาจดไอเดียเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะบอกว่าตัวจบของการควักมาจดไอเดียบอกไว้เลย โอเคเรามาพูดเรื่องของแบตเตอรี่นะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยจากที่ใช้นะครับ มันจะมีข้อหนึ่งนะ ถ้าเราใช้แสงนะครับ ถ้าเราใช้แสงเยอะนะครับ แบตเตอรี่จะหมดค่อนข้างเร็วนะ ถ้าเล่นเกมตลอดนะ เอาไว้เล่นเกมกับ Genshin หรืออะไรเงี้ย ถ้าใช้ครึ่งแบตครึ่งหนึ่งอะประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกินแบตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บางทีก็ สิบเปอร์เซ็นต์บางทีก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นะครับ ไอตัวเนี้ยสามารถเล่นเกมแบบ Genshin Impact ปรับเกือบสุดนะ เล่นได้แน่ๆคือ สี่ ชั่วโมง สามสี่ ชั่วโมงไม่เกินนี้สำหรับเอามาวาดรูปอะไรเงี้ย วาดไปยาวนานกันนะน่าวาดไปมาสองชั่วโมงอะแบตลดเยอะเหมือนกันนะ แบตลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยประมาณ สามสิบ เกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ คือถ้าปล่อยไว้เฉยๆอะแบตแทบไม่ลดเลย ปิดอย่างเงี้ยไม่มี notification อะไรนะ วันต่อมาแบตลดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันขึ้นอยู่กับความเขาเรียกการใช้งานดีกว่านะครับ อย่างปกติใช่ไหมเวลาเราพกพวก power bank ใช่ไหมอันนี้แนะนำตัวนี้นะครับ ตัวจิ๋วๆนะ หนักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม อันนี้หมื่นแอมป์นะครับอ่าเป็น fast charge ด้วยนะ ของ eLoop อี สี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบ วัตต์ หรืออันนี้อันนี้คือของ Remax นะ ราคาประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ ประมาณ หกร้อย หกเจ็ดร้อย ก็บางคนก็พกวันนี้ก็ได้นะ ตัวของ Remax อย่างนี้ก็โอเคนะ เพราะว่าเวลามันชาร์จชาร์จง่ายชาร์จนะครับ เป็นตัวอะแดปเตอร์ก็ได้ชาร์จ ตัวนี้ถ้าถ้าพกอันนี้มันจบนะ มันใช้กับมันใช้กับไอ iPad ได้ มันใช้กับโน้ตบุ๊กบางยี่ห้อได้นะครับ อันนี้มันจริงๆ อันนี้ดีกว่าตัวนี้เยอะมากนะ ดีกว่าเยอะมาก แพ้แค่น้ำหนักนะครับ แพ้แค่เรื่องเดียวน้ำหนัก ทีนี้เรามาสรุปนะครับว่า iPad ตัวนี้ว่าเหมาะกับใครนะครับ คนแรกที่เหมาะที่สุดเลยนะครับ ก็คือคนที่มี iPad ตัวใหญ่อยู่แล้วหนึ่งตัว อันนี้ทำไมถึงพูดคำนี้นะ บางคนคิดมีทำไมทั้งสองอันรวยเหรอ หลายๆ คนอยากได้ตัวเล็ก พอเจอตัวเล็กป้ายยาเสร็จ พอถือตัวใหญ่มาถือตัวเล็ก ไอตัวตัวใหญ่อยู่บ้านเลยนะครับ เออ หรือแบบบางคนที่แบบมีคอมอยู่ที่บ้านแล้ว อยากได้ตัวนี้มาเลคเชอร์มาวาดรูปนอกสถานที่อะไรเงี้ย โดยที่แบบไม่จริงจังมากนะครับ อ่าสองนะครับสองคือเด็กๆ เพราะว่าหนึ่งอะไร iPad นี่มันไม่แพง เด็กๆแบบมือเล็กๆอ่ะจิ๋วๆอ่ะนะครับนะหรือว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ผู้ชายตัวเล็กๆอะไรมือเล็กๆจิ๋วๆอะไรเงี้ยเออแล้วแบบรู้สึกว่าไอ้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 นี่มันใหญ่ไปนะครับแล้วเราแรงไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ยก็อย่างนี้ก็โอเคเอาไว้พกนะครับสามนี่ content creator โคตรเหมาะเหมาะเวอร์เวอร์ นี่แหละ iPad สำหรับ Content Creator เพราะว่าหนึ่งเลยนะ มันตัดต่อวิดีโอได้และแรงระดับหนึ่งเลยแรงใช้ได้เลยคือคือจบงานได้นะระดับหนึ่ง thinking ได้ถ่ายรูป thinking ถ่ายถ่ายถ่ายเพราะว่ามันกล้องมันถ่ายดีด้วยนะบางทีคลิกคลิกคลิกถ่าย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 แล้วกูโน้ตมาจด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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย content creator จบเลย สี่นะครับสี่เซลเซลเหมาะ iPad mini มากกว่า iPad ธรรมดาเพราะอะไรตระกูลเซลนะครับเวลาไปซื้อมือถือซื้ออะไรเงี้ยเชื่อไหมเห็นในเซลในหนึ่งไม่ว่าจะเป็นของ เอ ไอ เอส ของ ดี แท็ก ของ True หรืออะไรเงี้ยจะมีพนักงานคนหนึ่งเว้ยมันจะมี iPad mini เว้ยแล้วเขาจะแบบเดินมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวตรวจสอบนะ เดี๋ยวตรวจสอบราคาแป๊บนึง ข้อที่ห้าก็นักวาดทั่วไปนี่แหละนักวาดอย่างเราเราเนี่ยที่ที่แบบมันเป็น artist ทั่วไปเลยนะที่อยากจะได้แบบอยากได้ iPad สักตัวหนึ่งมามาแบบวาดรูปนะครับก็ก็เหมาะนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกโชว์ให้ดูแล้วก็ใช้ด้านได้นะโดยเฉพาะ artist ที่แบบใช้มือถือวาดรูปมาก่อนวาดวาดจนนิ้วกุดอ่ะมันขึ้นมาอันนี้นะฟิน ลอยเลยลอยลอยนอกนั้นก็จะเป็นแบบอ่ะคนทั่วไปนะคนทั่วไปแม่บ้านอะไรเงี้ยที่ชอบถือ iPad อ่ะไปดูหนังตั้งดู Netflix อะไรเงี้ยนะครับมันเบาดีนะครับแล้วมันแบตก็อึดนะก็วางเนี่ยสุดท้ายเกมเมอร์นะครับเกมเมอร์ e-sport อะไรเงี้ยเป็นแท็บเล็ตที่เล่นเกมดีที่สุดในโลกในขนาดเท่านี้นะ ในขนาดนี้แล้วในราคานี้คุณเชื่อไหมคุณไปซื้อมือถือนะแพงแบบแพงที่สุดของ Android อะยังมันยังสู้ iPad ตัวนี้ไม่ได้เลยสำหรับ เจ็ด คนที่เหมาะกับการใช้ iPad นะที่แนะนำเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ
โอเคเราก็รีวิวกันประมาณนี้นะก็เยอะอยู่นะหลายๆอย่างนะครับใครมีอะไรก็ถามเพิ่มเติมได้ทีนี้ขอสรุปเลยนะว่าถ้าจะให้ข้อสรุปของเรื่องของตัว iPad mini นะครูออมขอขอแบบกลืนน้ำลายตัวเองนะกลืนหลายๆรอบเลยนะครับเพราะว่าปกติครูออมเวลาเวลาทำคลิปนะเกี่ยวกับเรื่องว่าเออ iPad เหมาะกับสายวาดนะเต็มเลยเต็มใครเห็นเต็มฟีดเลยนะครับครูออมจะพูดอย่างนี้เลยว่าอ่า iPad ที่เหมาะกับสายวาดที่สุดนั่นก็คือ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับแล้วก็ไอไอรองลงมาเนี่ยอ่าถ้าคุณโอเคคุณก็ใช้ Air ห้า Air สี่ อะไรเงี้ย Air ห้า ล่าสุด Air ห้า เอ็ม วัน เนี่ยเออลองลงมานะครับแล้วก็ออมจะไปพูดกับคำหนึ่งว่า iPad mini ไม่เหมาะกับการเอามาวาดรูปนะก็คุณอย่าไปซื้อเลยนะครับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราดูถูกมันว่ะเราดูถูกมันจริงๆมันโอเคอ่ะคือเราสรุปได้อย่างนี้เลยนะ iPad เนี่ยวาดรูปดีดีมากนะครับเพียงแต่ว่าไอ Air หรือแบบ iPad Gen ขึ้นไปเนี่ยที่จอใหญ่กว่ามันแค่ดีกว่าเพราะว่ามันใหญ่กว่าแค่นั้นเองนะครับก็เลยบอกได้ว่าอ่ะก็ต้องขอโทษตัว iPad mini แล้วกันนะมันก็เป็นตัวเป็นเครื่องเล่นที่ค่อนข้างดีนะ โอเคสำหรับรีวิวนี้นะครับใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ถามมาได้นะครับแล้วก็ใครคิดว่าคลิปนี้มันดีมีประโยชน์นะแล้วก็ไหนๆครูออมซื้อมาเนี่ยไม่ได้สปอนเซอร์นะซื้อมาเองจ่ายเองเลยนะก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ